ท่านผู้ชมครับ หลังจากจบคลิปโกคูแบ็กโรเซ่ ในด่านของ Infinite ไป ผมก็มาเผลอใจกดกาชาโคเยต้าสุดท้าย จริงๆจังๆ แต่สิ่งที่ผมได้คือเนี่ยแหละไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ The fuck เฮ้ย <laughs> กูไม่ต้องใช้เหรียญแดงแรกแล้ว สุดยอด <laughs> โอ้โห The fuck ได้เฉย กว่าผมจะกดได้นี่ผม โอ้โห ผมเตรียมใจมาอย่างผมคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกว่าจะเก็บไว้สามร้อยห้าสิบล้าน เอ็ม ดีไหมคิดแล้วคิดอีก กูได้ กูได้ กูได้เหี้ยกูได้ โอ้ my god คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มา มาโชว์เฉยๆนะ อาจจะไม่ได้เห็นช่วงแรกที่ผมเห็นไอ้ตำแหน่งโกคูแบ็คลิฟนะ เห็นด่านโกคูแบ็คลิฟมา คือผมตอนแรกผมอึ้งไปเลยแบบไอ้เหี้ยแม่งมา กูได้แล้ว กูได้แล้ว กูได้แล้วเนี่ย ไม่ใช่ได้ตอนโปรโมชั่นนะได้ตอนกาชาหมดโปรโมชั่นไปแล้ว <laughs> แล้วเปิดได้ โอ้ในสุดก็ได้ โอเค สรุปผมไม่ต้องใช้เหรียญเหรียญแดงแรกแล้วนะ ผมสามารถเก็บเหรียญแดงไปแลกตัวละครอื่นๆได้ที่ดีกว่านี้ ที่อยู่ในอนาคตแบบว่าตัวในตู้ธรรมดา เหรียญแดงผมอิสระแล้วเว้ย เหรียญแดงเองนายเป็นอิสระแล้ว ปลอดภัยแล้วเหรียญแดง เหรียญแดงอิสระแล้วอือฮืออือฮือมีอยู่หกร้อยกว่าเหรียญนะครับหกร้อยสิบเหรียญ นะฮะ จะเก็บไว้แลกตัวอะไรก็ได้จังหวะนี้นะครับ อือหือ นะ เรียบร้อยสำหรับ โอ้โห ได้จริงไอ้เหี้ยได้นะ กูได้ กูได้เลย บอกว่าจะเป็นกาชาเปิดครั้งสุดท้ายคลิปที่แล้วใช่ไหมคลิปมันก่อนนะเนี่ยมันมาเปิดเฮียวในรอบรอบอีกทีนึงได้เลย ได้เลย โอ้โห สรุปผมห้าปีได้ทั้งคู่นะ สุดยอด ต้องอย่างนี้ดิวะ โอ้ยแม่งมา มาจนได้ ขอบคุณมาก กูไปแล้ว บ๊ายบาย อย่ากด dislike กูล่ะ ไปแล้ว